ใครให้เธอนั่งบนเก้าอี้ ไม่ให้นั่งเก้าอี้แล้วจะให้นั่งโต๊ะเหรอคะ หรือจะให้นั่งตักคุณแม่อบอุ่นเลยล่ะคำพูดคำจา แม่ไม่เคยสั่งเคยสอนให้ลูกพูดแบบนี้เลยนะ ลงไปนั่งกับพื้นเดี๋ยวนี้ ห้ามนั่งขัดสมาธิ เรื่องมาก แล้วแบบนี้พอใจยังคะ นี่ลูกทำอะไร เป็นกุลสตรีไทยจะมานั่งแหวกขาแบบนี้ไม่ได้ คุณแม่บอกว่าห้ามนั่งขัดสมาธิแต่ไม่ได้บอกว่าให้นั่งท่าไหนนี่คะ หนูก็แค่ improve ตามสถานการณ์ค่ะ นั่งพับเพียบเดี๋ยวนี้ เรื่องมาก ถ้านั่งบนพื้นก็ต้องนั่งพับเพียบเท่านั้น สอนมาตั้งแต่เด็กไม่รู้จักจำ ไปเรียนต่างประเทศมากลับมาก็เป็นแบบนี้สินะ แต่คุณหญิงแม่ก็นั่งบนเก้าอี้นี่คะทำไมไม่นั่งพับเพียบบนพื้นบ้างล่ะคะสองมาตรฐานนะคุณหญิงแม่ แม่มีอะไรให้ลูกดู อะไรคะ นี่คือบิลที่ลูกเรียนต่างประเทศ รวมๆแล้วปีละ 8 ล้านบาท นี่ยังไม่รวมค่าครองชีพนะ ส่วนนี่เป็น statement รายงานว่าเดือนที่แล้วลูกรูดบัตรไป 500,000เพื่อซื้อชาแนลแต่ลูกบอกแม่ว่าเก็บเงินซื้อเองนี่นา คุณหญิงแม่หนูเลือกเอานะลูกจะนั่งพับเพียบตามกฎของแม่ต่อไป พร้อมได้ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง หรือจะออกไปอยู่ข้างนอก ใช้ชีวิตแบบอิสระที่ลูกชอบ อันนี้หนังสือสอนมารยาทสตรีไทย 500 หน้าเอาไป อ่านให้จบภายใน1 สัปดาห์ แล้วมาสอบปากเปล่ากับแม่นะลูกรัก ถ้าไม่ผ่านบัตรเครดิตหายจ้ะ อ้อลืมบอกห้ามเปลี่ยนท่านั่งนะ แม่จะกลับมาเช็คในอีก2 ชั่วโมง <laughs> อย่าลืมไปโหวตให้ส้มซ่าให้ได้รางวัล TikTok Award ด้วยนะคะ ลิงก์โหวตอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เลย ฝากกดโหวตให้ทุกวันเลยนะคะ ใครไม่โหวตโดนวีนแน่